สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 20 มีนา 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 6 นะคะ เพื่อนๆก็รูด 0 รูด 6 เลยเนาะ ตัวกันตัวรองก็มี 20 23 24 26 29 ก็ขีด ก็ซื้อตามตัวที่เราขีดไว้ก็ได้นะ 9 ก็คือ 90 91 93 94 96 97 ต่อท้ายด้วย 92 เนาะ 3 ตัวก็ 006 706 062 964 029 769 791 296 960 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนถูก 3 ตัวตรงๆเด้อวันนี้ ส่วนมากเราเขียนไว้ตรงไหนตรงไหนนี่มันจะเข้าอยู่ตรงนั้นนะ มันจะเลขตรงกันซะด้วยนะ อย่าลืม 6 กระดก 9 นะคะเพื่อนๆ มันก็มี 006 706 062 964 029 769 791 296 960 ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อเข้า 3 ตัวตรงๆเลยเด้อเมื่อคืนของเราเข้า 2 ตัว 76 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยด้วยนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ